มาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะถ้าเราไปเจอด่านลอยเอ๊ะหลายคนบอกเฮ้ยตำรวจตั้งด่านลอยเหรอไม่ใช่ตำรวจแต่เขาบอกเป็นเจ้าถิ่นค่ะขับรถจะผ่านอยู่แล้วเชียวไปจากด่านนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นด่านลอยที่มาปล้นปล้นอะไรไปดูค่ะ
อุ้ยกระโดดใส่รถ อุ้ยเอาติ๊บเขา ถ่ายวิดีโออยู่ อุ้ยลื้อรถแล้ว ขับช้าๆขับช้าๆอย่าขับ อุ้ยเม็ดทานตะวัน
ดูสิใส่ซาวเสียงหัวเราะซะร่วนเลย
หัวเราะอร่อยหัวเราะอร่อย
<laughs> ดึงความสนใจไปหมดเลย คือจริงๆเห็นไหมคะนี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นไอ้เจ้าจ๋อตัวนี้แหละค่ะมากับพรรคพวก
ครับผม
เนี่ยเขาบรรทุกเมล็ดทานตะวันมา
เออ
โอ้โหดูมันแกะเสร็จเรียบร้อยเลยจะไปจะไปไม่ได้ง่ายๆหรอก
ก็ช่างรู้เนาะ
เออมันรู้มันได้กลิ่นมา
เออ
เออเนี่ยโอ้ยดูเจ้าของรถคันนี้เอามาโพสต์ลง
เนี่ย
TikTok นะคะเขียนแคปชั่นว่าโดนปล้นกลางเขาใหญ่ค่ะแล้วก็บอกลิงตัวนี้มันฉลาดมากเลยปล่อยให้รถคันข้างหน้าที่เป็นญาติกันผ่านไปได้แต่พอรถเขาเนี่ยจะผ่านไปมันเดินมาขวางหน้ารถเลยนะแล้วเนี่ยฉวยโอกาสตอนที่เขาชะลอรถบุกขึ้นมาโจมตีท้ายกระบะเลยค่ะกระโดดขึ้นมาแบบนี้รู้เลยรู้เลย
ใช้คำว่าบุกโจมตี
ผ้าใบ โอ้เขาใช้คำว่าบุกโจมตีเลยนะเนี่ยตอนแรกอ่ะมันเจอกระติบข้าวเหนียวก่อนนะแต่ไม่สนใจมันก็ปล่อยผ่านแล้วก็ลื้อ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 ไปจนไปเจอพวกซองเมล็ดทานตะวันนะคะยังไม่ได้แกะกินเลยมันก็เอาไปเลยนะ
ครับผม
เอากลับไปกินบ้านมันอ่ะคิดดูแล้วกันปล้นเอาไปแบบนี้เลยค่ะเขาก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันยาวเหยียดเลยนะคะคนในโลกออนไลน์บอกโดนปล้นกลางวันแสกๆแจ้งจับได้หรือยังเออเจ้าของคลิปก็เลยมาตอบขำๆว่าแจ้งหน่วยงานไหนได้บ้างคะ <laughs> ไม่รู้จะไปแจ้งที่ไหนหลายคนก็เลยสงสัยว่าลิงมันรู้ได้ยังไงอะ
อืม
ว่าเม็ดทานตะวันคือแบบมันยังไม่ได้แกะถุงเพราะว่าถ้าแกะถุงแล้วเรายังคาดเดาไปว่ามีกลิ่น
ได้กลิ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแต่อันนี้หรือไงมัน
ฉลาด
มันฉลาดมันจำห่อได้ป่ะ
เออเนี่ยเห็นกระติบข้าวเดียวเนี่ยโยนทิ้งเลยอ่ะ
เออ เออไม่เอาไม่เอาเลยเออนี่
ไม่เอาไม่อร่อยไม่อร่อย เออ นี่
แสนรู้จริงๆเออ
จริงๆเลยบางทีก็ช้างนะเขาใหญ่นะ เอางวงดักจับดักดึงเอาเลยนะฮะ
ใช่
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง